มีคำถามที่เกิดขึ้นในสังคมเยอะมากว่าทำไมต้องฉีดวัคซีน วัคซีนมันปลอดภัยจริงหรือไม่ ผมเชื่อว่าคำถามเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นเมื่อสัก3 เดือนที่แล้วอาจจะคนไม่มั่นใจค่อนข้างเยอะ แต่ณวันนี้ผมอยากให้ทุกท่านทราบนะครับว่าวันนี้มีการฉีดวัคซีนโควิด -19 ไปทั่วโลกแล้วกว่า 1,100 ล้านโดส 1,100 ล้านโดสที่มีการฉีดเข้าไป ในจำนวนนี้ผู้ที่เกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างรุนแรงของโควิดของวัคซีนโควิด -19 คือ 1-3 คนใน 1 ล้านโดสที่ฉีด เช่นเดียวกันณวันนี้อัตราการเสียชีวิตของโควิด -19 ถือเป็น 100 คนเสียชีวิต 2.2 คน คงต้องเลือกกันละ ระหว่าง 1-3 ใน 1 ล้านกับ 2 ใน 100 สัดส่วนแบบนี้ผมคิดว่าคงจะทำให้เราเข้าใจได้ว่าตกลงจริงๆแล้วความคุ้มค่าในการฉีดความเหมาะสมในการฉีดเป็นอย่างไร ไม่มีใครรู้เมื่อติดโควิด -19 แล้วจะอยู่ใน 2.2 ที่เสียชีวิตหรืออยู่ใน 97.8 ที่ไม่เสียชีวิต เรารู้อย่างเดียวรอบนี้การเสียชีวิตในคนไทยที่เป็นโควิด -19 เราเจอในคนตั้งแต่อายุ 20 กว่า ไม่ใช่เฉพาะคนสูงอายุอย่างเดียว ทุกคนมีโอกาสจะเสียชีวิตได้เพราะไม่มีใครรู้ เชื้อที่เข้าสู่ร่างกายเราจะมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่มีทางเดียวคือทำยังไงให้เรามีภูมิคุ้มกันให้เร็วที่สุดมากที่สุด ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งมากเท่าไหร่คนไทยทั้งหมดก็จะปลอดภัย ฉีดวัคซีนไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อทั้งประเทศไทย และทั้งประเทศไทยจะกลับมาปกป้องตัวท่านเองทำให้ท่านปลอดภัยจากโควิด -19 ช่วยกันหยุดโควิด โดยการไม่อยู่กันใกล้ชิด และใช้สิทธิ์ฉีดวัคซีนกันทุกคน